สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมา ปะรอยรั่วสังกะสีที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับดูสิครับสังกะสีนี่ก็ มีมากเลยถ้าจะไปจัดซื้อแล้วก็เป็นหมื่นแต่ถ้าพอจะ ทำให้รอยรั่วมันหายไปได้เนี่ยเราจะเอาไปใช้สำหรับ มุงที่อยู่อาศัยหรือมุงคอกสัตว์ก็ได้ครับเพราะเอิญผมไปสอบถามร้านค้าแล้วเขาก็บอกว่ามีนะครับ เป็น เป็นเขาบอกว่าตะกั่วหลอดใช้สำหรับบัดกรีโลหะทุกชนิดติดแน่นทนทาน อ่าก็ผมก็เลย สอบถามเขาว่าเออมันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แล้วจะลองดูนะครับจะลองดูว่ามันจะใช้ได้จริงไหมดูนะครับ แล้วก็จะมีรอยรั่วสังกะสีเนี่ยเป็นรูเป็นรูเป็นรูไปนะครับเนี่ยเป็นรูเป็นรูไปแต่มันไม่ใหญ่มากนะครับมันไม่ใหญ่มาก อ่าเราก็กลัวว่า เวลาฝนตกมันจะรั่วก็ประหยัดไว้ก่อนนะครับ บีบออกมานะครับบีบออกมาแล้วก็ถ้าเห็นรูแล้วก็เอาใช้นิ้วเนี่ยครับผมว่าใช้นิ้วนี่สะดวกที่สุด ใช้นิ้วปัดนะครับปัดให้มันแต่งยังไงจะให้มัน มันใช้ได้ครับมันอุดรอยนะฮะแต่ก็จะต้องเป็นรอยไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ก็ก็ได้นะครับก็ได้ อ่า อ่าก็ ก็ปิดนะครับนี่ปิดจาก ดูรูตัวนี้นะครับผมจะปิดให้ดู ใช้อย่างนี้ก็ได้ครับมาถึงรูนี้ ไม่ได้ครับ ก็ปิดได้นะครับปิดได้ อืมถ้ามันติดมือก็ดูไม่ยากครับถ้ามันติดมือก็ดูไม่ยากเพราะว่ามันมันแคะออกได้มันแกะออกได้หรือจะใช้พวกเบนซิน นี้ก็ได้นะครับเนี่ย อันนี้มันสบายครับมันทำมันทำอยู่ข้างล่าง แต่ถ้าเราเอาไปมุงแล้วเนี่ยมันจะยุ่งยากมากเรื่องนะครับผมลืมบอกเทคนิคอันหนึ่งนะครับเทคนิคอันหนึ่งก็คือ เวลาจะจะปะรอยรั่วเนี่ยจะต้องสังเกตดูสังกะสีมันจะมีอีกด้านหนึ่งที่ที่มุงแล้วมันจะมีรอย เก่าอยู่เป็นรอยที่มันถูกแดดถูกฝนอ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็พยายามพลิกกลับให้มันด้านที่มัน จะเรียบเราก็จะจะต้องไม่ได้ไป ทำความสะอาดมากมายนะครับมันจะมีสองด้านเราใช้ด้านด้านในนะครับด้านล่างนะอันนี้ถ้าเราไปมุงหลังคาแล้วอันนี้มันจะเป็นด้านบน ด้านบน อันนี้จะเป็นด้านล่างเราปะด้านล่างดีกว่านะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆครับตรงที่จุกมันนี่มันจะมีลูกศรอยู่มันจะมีลูกศรอยู่นะครับเราก็ใช้ลูกศรนี้แทงทะลุเข้าไปจากนั้นเราก็มาแล้วแต่ผมบอกก่อนนะครับสังกะสีเนี่ยมันมีอยู่สองด้านอันนี้ด้านข้างล่างอีกด้านหนึ่งด้านข้างบนเราด้านข้างล่างมันจะมีความสะอาดและไม่มีสนิมนะครับ มันน่าจะเกาะติดได้ดีกว่าเราก็พอได้แล้วเราก็เอามา กาวที่เราได้มานะครับเนี่ย ได้มาแล้วก็ป้ายตรงตรงรูเลยนะครับป้ายตรงรู ตรงนี้มันมันเป็นรูนะครับเราก็ป้ายเลย อ่าทำไม ท่านอาจจะ ใช้ที่ลักษณะที่มันดีกว่าผมก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมสาธิตให้ท่านดูเฉย อ่าตรงนี้ครับมันเป็นรอยรั่ว นะฮะ เป็นรอยรั่วผมก็เลยทำให้ท่านดูว่ามัน มันจะใช้ได้ไหมตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ มันก็เอ่อกลัวมันติดมือก็ใช้อย่างนี้เลยนะครับแต่มันจะเปลืองถ้าใช้นิ้วมันจะไม่เปลืองอ่ามันก็มีข้อดีข้อเสียทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียนะครับอ่าถ้าเราใช้ตัวนี้ก็เปลืองหน่อย อ่านี่ก็แต่มันก็ง่ายไม่เปลืองมือนะครับไม่เลอะเทอะ อ่าลองทำดูสอบถาม ร้านค้านะครับ ถ้า ถ้าไม่มีก็ไปถาม ร้านออนไลน์นะครับ บอกว่าไอ้ ที่ปะสังกะสี นะครับแต่ถ้าใครอยากจะ ให้มันราคามันไม่อยากมากเรื่องก็มันก็จะมีแผ่นกาวติดนะครับแต่ผมว่ามัน มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ใช้ โฟมไปแช่น้ำมันเบนซินมาปะมันก็ดีนะครับ แต่ว่ามันจะทนทานไหมเหมือนอย่างอันนี้มัน เป็นของที่ทำจากโรงงานเลยคิดว่ามันน่าจะดีกว่านะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับ เออคิดว่ามันจะใช้ได้ดีนะครับเนี่ยผมทำให้ดูเลยเนาะ อืมขอบคุณครับที่รับชมเนี่ยสังกะสีเก่าเยอะแยะเลยครับขอบคุณครับ